Let's go.
เปิดสูตรห้องเขียวระวัง ไม่ใส่ฉายา ไอปลาได้ไหม
โดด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 ไหม
โดดได้เหรอ
โดด
อ่ะ ไป
ไปวาง
Bomb has been planted.
มีตัวในบีลึกครับ
โอเครอ
เจ็บหนักแล้วพี่
ตรงน่าจะลงทางไหน
นายจะปาทำไม
มันแอบอยู่ข้างในสุดแล้วเมื่อกี้
อ่าอ่าอ่าสามแยกมีสองตัว มีค่ายเหรอ
เจ็บหนักมากอะพี่
ท่านเอมีทิปอยู่
ผมดู
โอเคผมจะปาฟอกกันนะครับสิบหกวิโอเคพร้อม
Headshot.
<laughs> ปาปุ๊บรับยิงแตกปุ๊บ
Okay, let's go.
น่าจะอยู่ตรงบีบักตัวหนึ่งครับ
ลงเอดีกว่า
อุ้ยท่านเอตัวหนึ่งที่ ตั้งก้มอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยโหเก็บหมดแล้วไอตัวท่านเอระวัง พี่คมคม ไม่ไรไม่ไรไม่ไม่ อ่า เล่นเลยครับเล่นเลย อ่า เอาตามสเต็ปเลย
ผมปะทะยาวอยู่
เออความสังเกต ถ้าไอ
All right, let's move out.
จะไม่มีลูกปืน โอ้ยเหลือ
Shot.
เจ็บได้ไปดื้อท่านเอ
ไม่ได้เลยสิบหก แต่เป็นโสด
Protection.
โห
เจ็บแล้วว่ะพี่ ดีเข้าได้ไหมครับ
เข้าเลยเข้าเลย
มันอยู่อยู่บันไดบีอะพี่เมื่อกี้
พี่ลงมาสามแยกกันนะ
Bomb has been planted.
บีบักครับบีบัก
พี่เจ็บอ่ะเด็
ไม่ต้องออกไปแล้ว
ไหนวะ
ไม่รู้
<laughs> มันยิงจากตรงไหนอะพี่
Bomb defused.
มันยิงมาจากรูไหน
Mission fail.
ทะแยงเข้ามาใช่ไหม อ๋อโอเคครับ ไม่ไม่มองไม่เห็นตัว
แต่มองไม่เห็นตัว
บนในบน ท่านบีดันนะใครซับพี่ออฟหน่อยตัวหนึ่ง อ้าว
นายมีแม่ทำไมไม่พูดอ่ะ
เข้าทีละคนเดี๋ยวนายเข้าเดี๋ยว ให้นายเปล่าอ่านายเข้าก่อนพอพี่ออฟเลือดน้อยกว่าอ่าให้พี่ออฟคอยซับ เอดีดีครับ ในบีลึกน่าจะมีแล้วก็ท่านเอ บีบักตัวหนึ่งโผล่ละบีบักมา <coughs> สองตัว โอ้โหสี
สวยโหโหด
All right, let's move out.
มันดันเดินซ้อนกันเข้ามาพอดีไง
อ่า
ระวังดันเหมือนเมื่อกี้นะพี่
ยาวหนึ่งครับ
มามามา โอ้มันยิงเข้าหัวเลยว่ะ ยัดระเบิด
ลงเลยเปล่าไปก่อน
เลือดพี่จะหมดแล้ว ติด
เออผมเคลียร์ไปได้สามแยกตัวหนึ่งครับพี่น่าจะอยู่แถวแท่นบีครับ
ท่านบีนี่ลงมามาได้ละตีนี่พี่มาแล้วเห็นปะ
ผมก็มาแล้วพี่
อ่า
เดี๋ยวผมเฝ้าท่านเอง
เดี๋ยวผมเข้าเข้าไปวางแล้ว
นี่วางเออ่า
เดี๋ยวผมเฝ้าท่านเอง
สามแยกพี่ดู
เพราะว่าผมเจ็บแล้วไงพี่ว่าอยู่ในห้องครับ
Bomb has been planted.
พี่เหลือยี่สิบสาม ผม ผมรอปลาฟอกนะเหลือยี่สิบสาม
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว ยังอยู่พี่ เข้าออกมาแล้ว
เกียชนะแล้วสิบหกวิ
อีกตัวหนึ่งมั้งพี่ออฟ
ตีไม่สบายเหรอ
ครับพี่หนักเลยครับรอบนี้
ยายัง
Okay,
เรียบร้อยครับ
out.
เป็นกันหมดเลยพี่พี่นนท์ก็ไม่สบายผมก็ไม่สบาย พี่ออฟก็เป็นเดี๋ยวพี่
อากาศเปลี่ยน
ถ้าเสียงไอเข้าไมค์ก็โทษทีนะครับพี่ ครับผม
Headshot.
บีบักบีบักตัวหนึ่งครับ
เดินลงเลย
ลงแล้วลงแล้วเอว่าง
เข้าเข้าบีลึกไปแล้วพี่
เอบีบักเคลียร์
อีกตัวหนึ่งอยู่ในอยู่ในบีลึกครับเห็นอยู่
วางเอวางเอครับ
เออมันโดดมาเองมั้ง
โอ้โหตอนแรกจะต่อให้เรา
โอ้สวยมากทุกคน
Okay, let's go.
เขาประมาทเลย
หน้าแตกเนี่ยถ้าพูดอย่างเนี้ยเนี่ย
<laughs> ให้เราเจ็ดห้า
แต่ห้าห้ายังเอาเราไม่อยู่เลย
ออกมา
บีบักตัวหนึ่งครับ แล้วก็เห็นวิ่งเข้าบีลึกไปตัวหนึ่ง
ท่านมีไหม
เนี่ยได้ยินเสียงใช้ใช้คาถาคิดมัดอยู่เนี่ยพี่ตรงบีบัก
ไม่มี
เช็คซีไฟก่อน
เร็วเร็วเร็วเข้ามาไม่มี นายนั่งเหมือนเดิมนาย
Double kill.
นายนั่งเหมือนเดิมนาย
วางเอ
Bomb has been planted. Planted.
ตรงไหน รอป่าฟอกกันนะ
น่าจะมาทางผมมั้งพี่
มาทางผมมาทางผมกำลังจะ กำลังจะกระโดดนะเสียง
โอเค ได้ละ กดเลย
Red team win.
ประมาทเกินไปนะ
ต่อ
ไม่ต่อให้แล้วหรือ
ละมงรับมือ แหกหัว